สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ยีนส์สี่ล้อ ของดีมีเพียบครับผมที่นี่ร่มเกล้าครับ นี่กระจังหน้าครับผม กระจังหน้าสวยๆมีหมดพร้อมจบครับที่นี่ อะไรเพียบอะไรเพียบ บางคนแดง รถก็สีแดงครับคันนี้ ก็จะได้ออกไปวิ่งแล้ว รายละเอียดนิดหน่อย ก็พร้อมวิ่งแล้วครับ สวย สวยจริงๆสีนี่เงาดีจริงๆเลยครับ แดง สดดี เอ็น พี อาร์ หนึ่งร้อยห้าสิบ มีหมดครับ นี่ของฮีโน่ สวยนะครับผม เป็นน็อต ของกระทะอลูมิเนียม ใส่ไปจบเลยไม่ต้องหาซื้อฝาครอบใส่อีกครับ เงาเลย สวยเด็ดๆ บังฝุ่นแดง นี่ขากระจก อิวสุ ฝั่งซ้าย ฝั่งซ้ายนะครับ เดี๋ยวจะไปเทียบกับของผมดูของผม หนึ่งร้อยสามสิบ แต่ว่าอันนี้ มันจะยาวกว่า ยาวกว่าเยอะเลยแหละ จะยาวกว่าของผมเยอะเลย แต่ผมก็อยากใส่นะครับ ยาวกว่าเยอะเลย เมื่อเช้าหมาเยี่ยวใส่ล้อรถผมด้วย เยี่ยวหมานี่รุนแรงจริงๆ เอาสัก กระทะชุบซีดเลย <laughs> นี่ครับ แป้นยึด แป้นยึดของขากระจก ของญี่ปุ่นนะครับผม ทรงนี้ ขาไทยไม่มีแบบนี้ สนใจก็แวะเข้ามาได้นะ ทำทุกอย่างครับผม อู่นี้ แดงฉ่ำสวยมากครับคันนี้ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง YouTube ยีนสี่ล้อด้วยนะครับ สวัสดีครับ